สวัสดีค่ะท่านประธาน
กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครคือประธานบริษัทที่สีสดเด่นเป็นรักที่สุดในปัตตภี
เมื่อก่อนอาจเป็นเธอ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันไม่มั่นใจแล้ว
ไม่จริงอะ ใครหน้าไหนกล้ามาแย่งตำแหน่งนี้จากฉัน ฉันจะไล่มันออกให้หมด เพราะฉันคือคนที่สีสดเด่น ที่สุด
เธอนั่นแหละที่จะถูกไล่ออก เพราะว่าฉันคือประธานบริษัทตัวจริง
ไม่จริงอะเธอคือตัวปลอมใช่ไหม ฉันคือประธานที่สีสดเด่นอันดับหนึ่งของที่นี่ ฉันให้เธอแย่งตำแหน่งนี้ไปไม่ได้ ไม่ไป ฉันไม่ออก ฉันไม่ออกไปไหนทั้งนั้นอะถ้าฉันออกแล้วอะฉันจะเอาอะไรกิน
ปะโถยจะเป็นให้ได้เลยมั้งประธานบริษัทเนี่ย เอางี้ไหมเธอลองโทรถามพ่อฉันดูดีไหมว่าใครกันแน่ที่เป็นประธานบริษัทตัวจริง นี่ เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ใช้เปาซูเปอร์คัลเลอร์กันทั้งนั้นแหละ สีสดเด่นได้ทั้งเมืองเพราะมีพลังของ Color Guard ช่วยปกป้องผ้าสี ทดสอบแล้วว่าซัก 50 ครั้งเนี่ยสีก็ไม่ซีดจาง นี่ ลองเอาไปใช้ดู สีสดเด่นที่ว่ามันเป็นยังไง ของจริงต้องเป็นแบบนี้
ประธานที่ว่าแน่ยังแพ้เป่าซูเปอร์คัลเลอร์